ยกที่สามปล่อยตัวครับอยู่กันที่เวทีมวยกองทัพอากาศตุปาเตมีครับกับผมมวยรถนกดาวครับ พาแฟนๆมาดูคู่รองของรายการรับศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะระหว่างนพเดชชห้าพยัคฆ์ครับฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินแสนเอกหนุ่มบางกะดี คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ระดับสี่แปดด้วยกันนะคู่ครับจะจบแบบไหนครับ นพเดชชห้าพยัคฆ์ครับวัยยี่สิบเอ็ดปีครับ จากจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ สามฟอร์มหลังของเขาครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ แพ้คะแนนสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมแพ้ ที เค โอ ยกที่ห้าชังหมวกเพชรสิทธิเสตู ไฟล่าสุดครับพลาดท่าแพ้ ที เค โอ ยกที่สองครับจอมใจนักสู้ยิมที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ วัย สิบเก้า ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทอง สามฟอร์มล่าสุดของเขาครับ ชนะ ที เค โอ ยกที่สามครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยราชดำเนินเสมอกับซามูไรสีโอปอที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดครับสะดุดพระสะดุดพลาดท่าแพ้ ที เค โอ ยกที่สี่พันมังคง สอมงคลการช่างที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับเมื่อสามพฤษภาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งมวยพักยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบสิบเอ็ดแปด จะจบแบบไหนครับ ไอคิวมวยนี่ทันกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับเดินเบียดเข้าไป แข้งขวาแข้งขวาคืน แข้งขวาแสนเอกแข้งขวา นี่ครับบนเวทียังชิงไหวชิงพริบกันอยู่กลางเวทีครับ ยกที่สาม แข้งขวาแสนเอกแข้งขวาคือนพเดชแข้งซ้ายไม่ถึง หมัดขวาเด้งเข่าขวา เข้าในเกาะล็อกตั้งสับศอกขวา นี่ครับมีศอกมาเสริมครับแสนเอกครับ รบกวนทางด้านวุฒิเดชเดินเบียดเข้าไป ไอคิวมวยนี่ใช่กันครับอยู่ที่ใครเตรียมตัวการฟิตซ้อมวางแผนวางเกมมาดีกว่ากันครับหมดยกที่สามก็เดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมวันที่ยกที่สี่คู่รองของรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนพเดชแดงน้ำเงินแสนเอก ตลาดหลักทรัพย์ก่อนประตูยกที่สี่ครับแอดไลน์ไทเกอร์เจนหนึ่งมวยพระยกทิพย์มวยครับพลิกกลับมาให้มุมน้ำเงินรับได้เปรียบสองช่วงตัว เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับนพเดช พยายามจับบิดลูกนี้ไม่ลงครับเดินลุยต่อ เคาะซ้ายเข้าในเกาะล็อก เสียบเข่าขวาแสนเอกตั้ง ตั้ง ตั้ง แต่ก็ยังตีกันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับกรรมการต้องแกะออกมาลุยต่อทีบ แข้งซ้ายต่อยท้อง ต่อยท้องเอาละครับมี สะดุ้งเหมือนกันครับแสนเอกครับนพเดชฮุกซ้ายเข้าในขวางหน้าเด้งเข่าขวาแสนเอก เสียบ หมัดขวานพเดชเสียบเข่าขวาหมัดขวา เข้าในก่อตั้งยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาบิดมาแล้วสายแข้งขวาไม่ถึงลุยต่อนพเดชเบียดเข้าไปครับ ทีมงานนี่สั่งให้เดินครับเข้าติดติดหมัดขวา แสนเอกทีบ เคาะท้องต่อยขวา เด้งเข่าขวาแสนเอกโอ้โห ลูกนี้ครับไปอยู่ตรง หน้ากองเชียร์ของตัวเองครับเด้งเข่าขวาเมื่อสักครู่แสนเอกแข้งขวาหมัดขวาคืน เคาะซ้ายเข้าไปต่อยท้อง เข้าในเกาะยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวา เอาละครับเล่งฟันศอกขวาโอ้ยต่อยท้องลุยแหลกครับตอนนี้ครับ นพเดชต่อยท้อง แข้งขวาไม่ถึงแสนเอกแข้งขวาคืนหมัดขวาลงลำตัวยัดเข่าขวา เอาละครับไปยืน ตัวแข็งไม่ได้ครับทางด้านแสนเอกครับบรรยากาศตอนนี้ นพเดชก็ดีเหลือเกินครับยัดเข่าขวา ขวางหน้าเทียบเข่าซ้าย เทียบเข่าขวา เอาละครับบีบหัวใจครับเกมแบบนี้ครับ ทีมงานสั่งให้ลุยเดินต่อนพเดชแข้งขวาแสนเอกเทียบเข่าขวาเด้งเข่าขวา เด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้าย ขยับขยับขยับแข้งซ้ายไม่ติดหมัดหมัดขวาลงตัวขวางหน้าสับศอกขวา ยัดเข่าขวา ครับเล่นเกมยกนี้ของทางด้านนพเดชทำได้ดีเหลือเกินครับ เอาละครับลุยต่อแข้งขวายังติดบัง และก็หมดยกที่สี่ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมนาทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่รองรายการศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นพเดช ช.ห้าพยัคฆ์แดงน้ำเงินแสนเอกหนุ่มบางกะดี ตลาดหลักทรัพย์กับประตูยกที่ห้ายกสุดท้ายครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งมวยพยกติสมวยครับ พลิกกลับมาให้มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัว เอาละครับแสงเอกต้องเป็นตัวเปิดเกมเดินเข้าหาบ้างครับผลักออกไปยัดเข่าขวาแข้งซ้ายคืน แข้งขวา เอาละครับเร่งเกมเร่งสถานการณ์ขึ้นมาของแสนเอกจะทำได้ไม่ได้ครับ นพเดชก็มั่นใจในอาวุธของตัวเองสี่ยกที่ผ่านมาแล้วครับนี่ครับตีกันเชียงหนีติดชึ่ง รอดักจังหวะสองเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับขวางหน้า ยังพอมีเวลาแสนเอกเอาหมัดขวาเอาโดนเหมือนกันครับ ต้องถึงตัวกันนี้ครับแสนเอกครับคิดเยอะไม่ได้ครับปลายยกสุดท้ายแล้วแข้งขวาแข้งขวายังติดบัง แข้งขวาแข้งขวาคืนแข้งขวา โอ้ วันนี้นี่ตั้งใจมาแจ้งเกิด โดยเฉพาะครับทางด้านนพเดชครับ หมดสามยกถือว่าเป็นรองครับแต่ว่า ยกสี่นี่เร่งเกมเร่งสถานการณ์ขึ้นมาครับถ้าไฟนี้ สามารถคว้าชัยชนะได้ครับจะกลับมาแจ้งเกิดในรอบหลายๆไฟครับนพเดชครับ ส่วนทางด้านแสนเอกก็ยังต้องหาฟอร์มเก่งของตัวเองต่อไปครับ โอ้แสนเอกผมเห็นตั้งแต่ร้อยปอนด์ครับโตวันโตคืนจริงๆครับเด็กคนนี้ครับ โอ้ยหมัดขวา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 เอาเอาเอา หมัดขวาหมัดขวาให้ นี่ครับโอ้ยไปประมาทไม่ได้ครับนพเดชครับ ไปเปิดหน้าเป็นลำตัดแม่พยูนนี่มีโอกาสหลับหล่นฟังกรรมการนับได้ทุกเมื่อครับแสนเอกยังไม่ได้พยายามเดินต่อ ก็บนยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นี่ครับเป็นภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยเลยครับ สู้กันแบบ สุดชีวิตครับแต่ว่าระฆังยกที่ห้ายกสุดท้ายดังนี่ขอโทษขอโพยครับเป็นน้ำใจนักกีฬาครับกรรมการรวบรวมคะแนนไปที่หนึ่งครับ ใบที่สอง ใบสุดท้ายไม่น่าจะผิดอะไรครับเป็นทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์ครับเอาชนะคะแนน แสนเอกหนุ่มบางกะดีไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมวยดาวผิดพลาดกันใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ